วันนี้เรามาปรับแต่งรถกันใหม่นะฮะ เปลี่ยนเพลาครับ ใช้เพลาของ ดีแม็ก เก่านะครับ ลูกค้าเจตนาไม่ให้ล้อถ่างไม่ให้ล้อล้นนะฮะ นี่ฮะ มาดูกันคันนี้ปรับแต่งอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือเปลี่ยนเพลานะครับ ใช้เพลาของ ดีแม็ก เก่า คันนี้ก็เป็น All New นะครับ ปี สิบสอง ขึ้นมานะฮะ ก็เพลาเขาจะยาวกว่า ดีแม็ก เก่านิดนึง เพลา ดีแม็ก เก่าเนี่ยจะสั้นกว่าประมาณ หนึ่ง นิ้วหรือ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ ลูกค้านำเพลามาใหม่ เอามาให้เราวางนะฮะ มาดูกัน เปลี่ยนเพลานะครับ เปลี่ยนเพลาใหม่ แล้วก็จัดทรงแหนบ ให้ใหม่นะครับ เพิ่มเติมแหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไปหนึ่งแผ่น แล้วก็จัดทรงแหนบให้ใหม่ แล้วก็ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วยนะครับ อ่า จะได้แหนบไม่บิดนะครับ ของเก่ามาแหนบเขาสั้น ใส่เหล็กรัดแหนบไม่ได้นะครับ ชุดแหนบบนเนี่ยเขามีมาแล้วนะฮะ เราเพิ่มเติมใส่ลูกยางเข้าไป จัดทรงแหนบให้ใหม่นิดหน่อย เตี้ยย่อ แล้วก็น่าจะแบกไหวครับ ระดับสามตันนะฮะ อ่ะ เปลี่ยนเพลาให้ใหม่ เพลาตัวนี้น่าจะเป็นเพลาของตัวแคป เพราะมี เอ บี เอส มาด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อใหม่ ล้อก็จะมุดๆละทีนี้นะฮะ ล้อไม่ถ่างแล้วนะฮะ มุดซุ้มได้นะครับ อ่ะ ให้ดู ล้อหายเข้าไปเลยทีนี้ ใส่เพลาดีแม็กเก่า เพลาดีแม็กเก่าเขาก็จะสั้นกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ เท่าที่ผมวัดดูเนี่ย น่าจะ สั้นกว่าประมาณนิ้วหน่อยๆ นิ้ว นิ้วครึ่งไม่เกินนะครับ เพลาตัวนี้น่าจะยาวกว่านิดนึง แต่ทีเนี้ยคือเรื่องเรื่องของรถคันนี้เขาต่อทะเบียนไม่ได้ เพราะว่าล้อถ่างนะครับ เมื่อต่อทะเบียนไม่ได้เนี่ย เจตนาของลูกค้าเขาก็ต้องการล้อให้มันหุบนะฮะ ตอนนี้ก็ใส่กระทะของบอยเลย เอาเป็นกระทะเจ็ดนิ้ว นะครับ ใช้กระทะกว้างเจ็ดนิ้วขอบสิบสี่นะฮะ ใส่ลูกยาง เอ็กซ์ ซี ดี เข้าไป นี่อย่างนี้ไม่ต้องกลัวละเรื่องล้อจะไปติดซุ้มหรือล้อจะขูดซุ้มนะฮะ ของเก่าที่มาแบบขูดเยอะมากเลย แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหคันนี้เมื่อเช้าสมบุกสมบันมากเลยครับ ดูนี่ฮะร่องรอยการต่อสู้ ลูกค้าบอกว่า ยางมันไปบาดซุ้มนะครับ ยางมันไปบาดซุ้มตั้งแต่ ก่อนถึงอู่ประมาณกิโลกว่า ลูกค้าก็เลยตัดสินใจลุยมาเลยครับ <laughs> ก็อยู่ในสภาพนี้แหละครับ ไม่จอดไม่ดู ไม่เปลี่ยน เนี่ยมาถึงอู่ก็อยู่สภาพนี้เลยครับ โอ้โห แจ๋วจริงๆ ใจถึงมากครับ ดูดิฮะ เส้นลงเส้นลวดกระจุยกระจายไปหมด <laughs> ลูกค้านี่ลุยจริงๆนะครับ เอ่อ วิ่งมาทั้งอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ เราก็ทำการเปลี่ยนเพลาให้นะครับ ใช้เพลาที่เป็นตัว ดีแม็ก เก่าล้อหุบนิดนึง ก็น่าจะหุบกว่าเดิมได้ประมาณน่าจะนิ้วครึ่งอะครับ เท่าที่ผมลองวัดดูแล้วนะ เพลาตัวนี้จะสั้นกว่านิดนึงนะครับ พอเปลี่ยนเพลาเสร็จก็เปลี่ยนล้อ แล้วก็จัดทรงแหนบให้ใหม่ อ่ะ รถก็ออกมาสวยงามทีนี้ก็น่าจะตรวจผ่านแล้วครับนะฮะ นี่ฮะ ล้อนี่ น่าจะ ขึ้นซุ้มได้นะครับ เนื่องจากใช้เพลาดีแม็กเก่าแล้วก็ใช้กระทะของบอยขอบสิบสี่ กว้างเจ็ดนิ้ว ล้อหายไปเลยทีนี้ แถมแถมแถมนี่ฮะ ล้อไม่ออกแล้วสบาย โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าผ่านนะครับล้อหายไปแบบนี้ถือว่าผ่านนะฮะ โอเค จัดให้ใหม่อะวันนี้ ล้อของลูกค้าก็ เส้นแรกก็เรียบร้อยเหมือนกันอันนี้ที่เห็นล้อแตกเยอะๆหรือว่ายางแตกเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือซุ้มไปบาดยางนะครับซุ้มไปบาดยาง เส้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นเส้นแรกที่ใส่ใช่ไหม ใช่ไหมฮะลูกค้า ใช่เนาะลูกค้าใส่เส้นนี้วิ่งมา เสร็จแล้วพอเส้นนี้แตกก็เปลี่ยนเอาเส้นนั้น สุดท้ายเส้นที่สองก็ยังเรียบร้อยอีก <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะนี่ครับ เส้นแรกแตกไปแล้วก็มาเปลี่ยนเส้นที่สองก็ยังแตกอีกนะฮะ อ่ะโอเคไม่เป็นไร อ่าอยากได้ล้อหุบๆก็จัดให้ครับนี่ฮะแล้วเราก็ติดตั้งให้ใหม่เลยติดตั้งเพลาให้ใหม่นะครับ ชุดนี้ลูกค้าซื้อเพลามาเองนะครับซื้อเพลามากระทะล้อมาเอาที่เรานะครับใช้กระทะบอย กว้างเจ็ดนิ้วขอบสิบสี่ล้อหายหาย ฮะจัดไป โอเค ใช้ได้ครับ สวยงามนี่ฮะ นี่ถ้าพับตรงพับซุ้มหน่อยก็สวยเลยนะฮะแต่ถ้าไม่พับก็ไม่เป็นไรครับมองแล้วลักษณะไม่น่าจะเฉียดครับและอีกอย่างหนึ่งแหนบบนของลูกค้าเนี่ยที่เขาทำมาแล้วเนี่ยนะฮะ แหนบบนสามารถรับได้นะครับน้ำหนักที่สามตันเนี่ยแหนบขนาดนี้ไหวอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะเป็นชุดแหนบบนนะครับ เขามีเชื่อมขารับเพลามาเรียบร้อยแล้ว เรามาปรับแต่งเพิ่มเติมให้ใหม่เอายี่สิบมิลใส่เข้าไป นะเพราะแหนบของลูกค้ามาสั้นเกินแล้วก็ไม่ไม่มีเหล็กรัดแหนบนะครับ เราก็มาปรับแต่งให้ใหม่แล้วก็ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วยโอ้โหมี เอ บี เอส ด้วยครับ โคตรเท่เลยอ่ะเพลาตัวนี้ โอ้มีแต่ลมด้วยเว้ยสำรวจรถลูกค้าหน่อย นะเขามีแหนบบนมาแล้วนะเราก็ปรับแต่งให้ใหม่เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับ ใส่น้ำมันเฟืองท้ายแล้วเนาะ โอเคตอนนี้เราก็ไล่เบรกตั้งเบรกให้ใหม่นะ ไล่เบรกตั้งเบรกให้ใหม่เรียบร้อยนะครับปรับแต่งให้เรียบร้อย ล้อหมดหมดละเอาละลูกค้าจะเอาไปวิ่งงานได้นะ สวยงามครับประมาณนี้ มาดูแหนบบนครับนี่ฮะ ของลูกค้าเป็นแหนบบนมานะครับแล้วก็อยากได้เตี้ยอยากได้ย่อแล้วก็ไม่อยากให้แหนบต่ำนะฮะ สาเหตุที่ลูกค้าต้องทำแหนบบนเพราะอะไรนะฮะมาเล่าให้ฟังสาเหตุที่ลูกค้าต้องทำแหนบบนเพราะว่าเขาไม่อยากให้แหนบต่ำเพราะการโหลดรถเยอะๆเนี่ยนะฮะในการโหลดรถลงมากๆเข้าเนี่ยถ้าเราเสริมแหนบเข้าไปด้วยแล้วเพื่อจะบรรทุกงานหนักระดับสามตันสี่ตันแล้วเนี่ยนะฮะแหนบมันจะต่ำ เพราะถ้าแหนบมันอยู่ข้างล่างแหนบมันจะต่ำไม่ว่าจะเป็นการเจาะ ย้ายหูแหนบ ใส่กล่องโหลดหรือการเปลี่ยนตรงเตงหรือการดัดแหนบถ้าเราเสริมแหนบเข้าไปถ้าเป็นแหนบล่างแหนบมันจะต่ำเวลาไปบรรทุกงานยางแบนลงไปอีกแหนบก็ต่ำลงไปอีกดังนั้นการโหลดลดลงเยอะๆในการเสริมแหนบเยอะๆแหนบจะต่ำแหนบจะลากพื้นแหนบจะติดดินเขาจึงทำแหนบบนมาเพื่อจะให้หนี หนีเรื่องแหนบต่ำนะฮะหนีปัญหาเรื่องแหนบต่ำไม่อยากให้แหนบต่ำก็ต้องทำแหนบบนแบบนี้ครับ นี่ฮะเขาก็จะมี การปรับแต่งของเขานะครับแบบนี้ฮะแหนบบนครับเห็นไหมฮะ โอเคนี่ฮะก็จะมีช่องห่างช่องยืดหยุ่นให้นิดหน่อยนะครับของเขานะฮะผมมาปรับแต่งให้ใหม่เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากมายเพราะลูกค้ามีชุดแหนบอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็มาเปลี่ยนเพลาให้นะครับเพลาเปลี่ยนให้ใหม่ ลูกค้าซื้อเพลามาคันนี้ก็จะมีแค่เฉพาะค่าติดตั้งเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีกระทะคู่ใหม่หนึ่งคู่นะครับ กระทะคู่ใหม่ก็คือคู่นี้ล้อไม่ออกนะครับเห็นไหมล้อหายไปเลย เจตนาคือไม่อยากให้ล้อออกไม่อยากให้ล้อติดซุ้มด้วยเพราะว่าเวลาทำย่อแล้วเนี่ยล้อมันจะขึ้นไปได้เยอะนะครับ ก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องล้อออกล้อติดซุ้มได้ใส่กระทะบอยขอบสิบสี่ครับกว้างเจ็ดนิ้วล้อหายไปเลย โอเคเพลาก็เปลี่ยน อ่ะเป็นอันว่าจบใช้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เพลาตัวนี้ก็ถ้าเพลายังดีอยู่ก็สามารถที่จะเอาไปโพสต์ขายได้นะครับ อันนั้นก็น่าจะเก็บไว้เป็นกระทะอะไหล่ได้แต่ว่ายางใช้ไม่ได้แล้วแหละ โอเคครับจบนะฮะก็ทรงย่อๆก็ประมาณนี้นะให้ดู ก็เหลือแค่ประมาณ ช่วงซุ้มล้อก็ประมาณสี่นิ้วได้อยู่สี่นิ้วก็โอเคแล้วครับ ไม่ได้ย่ออะไรมากมายเอาย่อแค่พอประมาณไอ้ ตังเองลองขย่มดูหน่อยมันมันเป็นไงมั่งมันแข็งหรือมันนิ่มลองดูหน่อยนะ เออพอได้เนาะ พอได้พอได้ครับ <laughs> ก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับนะฮะก็ยังใช้ได้อยู่ยังนิ่มอยู่นะครับเอาละเตี้ยประมาณนี้แล้วก็แบกได้สามตันด้วยก็โอเคละ มาปรับแต่งให้ครับ โอเคนะฮะก็วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยครับ